สวัสดีครับ สวัสดีสมาคมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ power ของงานของมันน่าจะเป็นของประดิษฐ์นะครับ ไม่ประดิษฐ์ก็นี่ครับ หรือโดเยนนี่นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นนะครับ power รุ่นนะครับอ่า พี อาร์ เอ็ม นะครับพันสองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวัตต์แท้นะครับ สามารถขับ สิบแปด ขั้นละหนึ่งขั้นละสองได้นะครับ สิบแปด ขั้นละหนึ่งขั้นละสองได้นะครับ สบายนะครับขั้นละหนึ่งขั้นละสองนะครับ เสียงกลางก็ได้ข้างละสองข้างละสามนะครับ สบายนะครับแรงแน่นอนนะครับ ขับฮอนขับอะไรได้นะครับ เสียงตามสายระยะนะครับห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนะครับ สบายนะครับ ตัวนี้ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็รีบตัดสินใจนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็นตัวนะครับ พี อาร์ เอ็ม นะครับ สามารถขับ สิบแปด ข้างละหนึ่งข้างละสองได้สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่หน้าตรงนี้มันอันนี้ไปนะครับ สภาพก็ จอดนะครับ น่าจะ เก่าเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ ในราคานะครับ ให้ไปเลยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาท ใครที่ต้องการนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ให้ราคาไปเลยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับแรงนะครับ สิบแปด ข้างละหนึ่งข้างละสองได้นะครับ สบายนะครับ เผื่อทุกท่านพี่ๆทุกท่านกำลังสนใจนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาชมได้นะครับ สนใจก็เข้ามาได้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ
อ่ะคนละสิบบาทนะน้ำลูกอ่ะ
มาชมได้นะครับ
นี่ไอ้กุ้งกับเบียร์สองขวดละ
มีตัวไหนที่มาได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เผื่อทุกท่านสนใจนะครับ ที่ร้านนะครับ
นะ
มาชมได้นะครับ
คนที่จะมาเนี่ย ไอ้ค่าเบียร์กุ้งไม่จ่ายหรอกมันไม่มีตังค์ เงินมันก็ไม่มี ไม่ตายมันก็ไม่มี เฮ้ยโอนให้ค่าเบียร์ให้ทัดก่อน
เอามาชมได้นะครับ
อ้าวเนี่ย
ข้างในแน่นๆนะครับ
สามขวดเด้อเดี๋ยวไปขวดนะครบสามขวด นะ นะยืนยันละ เข้าก็บอกแล้วไม่เข้าก็บอกแล้ว ผมเอาสองขวดเมื่อขวดหนึ่ง พี่เอาขวดหนึ่ง สามขวดพอดี ไปเด้อ ค่าน้ำให้ให้ตังค์ขวดมาแล้ว
อ่าสนใจเข้ามาได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจให้ไปเลยนะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ ข้างในแน่นปุ๊กนะครับ อืมนะครับแรงแน่นอนนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สินค้าของวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ